เริ่มแต่ต่อเติมศาลา
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง นี่ มื้อนี้บ่าวอาทิตย์พามาทอดกฐินเด้ อยู่วัดภูถ้ำพวง เมืองละครเพ็ง แขวงสาละวัน อยู่วัดป่า อยู่วัดภู
ปีนี้เนาะ เฮาก็ถือว่าเฮ็ดได้หลายเติบแล้ว ยังขาดแต่ห้องน้ำบ่ทันพอใช้ ครูบาอาจารย์ อยู่กับหม้องพัก คืนนี้นางก็ได้ไปนอนกับหิน ถึงมันงอดตอดหน่อยหนึ่ง จนมันบวม นอนอยู่ดีๆ ก็มาตอด กำมันนอนคิดอยู่ ใช่ มันจะเอาบุญนะ
แม่น
บ่พักบ่เซาเนาะ เฮาจัดงานว่าเป็นบุญนั่นแหละ บ่ทันได้เพียงพอ
พอดี 500,000
ขาวเนาะ มีเสาเลย ตามปัจจัย
โอ้ย
น้ำมีหกห้องเด้อ เอาได้สองทาง
เอาออกติแต่สายไฟเลยจ้ะ
วางแผนออกแผน
ต้นเงิน ต้นเงิน
ทาสีเอง เฮ็ดเองนะ หลายอย่างดี ออกแบบเอง สร้างเอง บ่ได้เป็นช่าง แต่ว่าออกแบบ แต่ว่าแนวนี้ แนวนี้
บัดนี้สิพากันไปแห่แล้วบัดนี้ แห่มาแต่พู้นทางเข้าวัดพู้น ไกลเติบ ประมาณกิโลปลายแหละ เพิ่นว่าแล้วแต่ความสะดวกของญาติโยมว่าซั่น ใกล้เอาไกลปานใดบ่ว่ากันว่าซั่น
ครับ น้องก็เอาต้นญาติโยมเฮาผู้มาประพฤติปฏิบัติธรรมนำกัน อิฐก้อนหนึ่งก็ยังดีเนาะ แต่ว่าบ่ได้แม่นก้อนหนึ่งนะเนาะ มันออกโดดออกมา 400 500
ต้นเงินนี่ตั้งใหญ่อีหลี เอาผ้าเต็นท์เฮ็ดเลย เฮ็ดเป็นต้นเงินเลย
ปลูกสมุนไพร จับใส่ประเภทของน้ำ
เบิ่ง พาไปเบิ่งใกล้ๆ เอาเลย โอ้ย กล้องก็ได้
ชาย
อ้าว คือว่าเที่ยงลูกบ่มีหยังไปทางนี้
ป้า
ห้วย <laughs> มือถือถือต้น
เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่ เห็นอยู่ โอ้
ทางพี้ ทางพี้
ใบ 20 บาทก็มี โอ้ ใบ 20 พันอันนี้
ได้บ่
10 พัน อันนี้ 20 บาท
ยกอันนี้มัน
นะ
นี่
วะ ยับเข้าไป
เอาลง มันเห็นตีนเขา
ใบ 5,000 ใบ 10 พัน
เออ เออ บ่
ยังอันนี้ฮะ โอ้ ถ่ายรูปครอบครัว โอ้
มีพานอยู่เด้อ พานตัวนี้ก็เอาไปใส่ผ้าไตรเฮา สามารถที่แห่ได้
ต้นเงินต้นนี้ใหญ่อีหลี บ่เคยเห็นเลยนะ แบบนี้ฮะ ต้นเงินแนวนี้
ไว้ถวายพระอาจารย์บอกเอาใส่ถุงไว้ก่อน
เกียม โอ้ อยู่ในวัด พระสงฆ์องค์พระเจ้า มีต้นอีกอยู่ทางใน ถ่ายรูปกันก่อนออกงานว่าซั่น
โอ้ สะพานมันจะงาม ถ่ายรูปให้ได้ด้วย พอได้เฮาเป็นที่ระลึกไว้ พอได้เฮ็ดบุญกฐิน
นี่ใส่นี่
เฮาก็แสวงหา
ผ้าไตร
บุญก็เฮ็ดยากขนาดในช่วงนี้เนาะ คาเกี่ยวข้าวนำ
อันนี้เป็นวัดป่า วัดภูถ้ำพวง
เฮ็ดนาเกี่ยวข้าวไว้
เมืองละครเพ็ง แขวงสาละวัน อันนี้เป็นรถแห่เครื่องเสียง อันนี้ เกียมแห่กฐินเด้ ต้องมีเครื่องเสียงนำ เก็บเครื่องสังฆทาน ไป ออกไปก่อน พุ้นแหละ ไปถ่ายอยู่ลุ่มพุ้นแหละ <laughs> ไปก่อน ไปก่อน ต้นเงินนี่ยังเคลื่อนที่อยู่ ต้นใหญ่เลย เอาต้นเงิน ต้นเงิน ออกก่อน ออกก่อน รถสิเข้ามา ໄປແລ້ວ ໄປຖ້າຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນແຫຼະ ພຸ້ນ ຍັງບໍ່ທັນລະແຫ່ເພິ່ນວ່າ ໄປກຽມພ້ອມຖ້າ ໄປຖ່າຍຢູ່ລຸ່ມ.
ມາພີ້
ໄປຖ່າຍຮູບກ່ອນ ໄປຖ່າຍຮູບກ່ອນ. ຖ່າຍຮູບກ່ອນ. ດົນໆຈັ່ງມີເທື່ອ. ມາ ມາ ຂ້ອຍຖ່າຍໃຫ້ ມາຊະມາ ເອົາມາກ້ອງ. ນີ້ ນັ່ງຕິ ບໍ່ໄດ້ນັ່ງບໍ່? ຖ່າຍຮູບໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ. ກຽມຍ້າຍ ໂອ້ຍ ເອົາຂຶ້ນລົດເລີຍ ເອົາຕົ້ນເງິນນະ. ໂອ້ຍ ຂຶ້ນລົດເລີຍ ລົງໄປຖ້າຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນ. ອັນນີ້ແມ່ຄົວເພິ່ນຍັງເອົາເຄື່ອງມາກຽມຈັງຫັນເດ້.
ທາງໜ້າ ທາງໜ້າ ເຈົ້າຂອງຜູ້ນ້ອຍ.
ໂອ້ ຄ່າຈອງນີ້ແຫຼະ ເອົ້າ ມັນກໍຍັງ ເອົາເດີ ໜຶ່ງ ສອງ ໜຶ່ງ ສອງ ອີກບາດໜຶ່ງ. ເອົາ ເອົາອີກ. ເອົາ ກັນຫຼາຍໆ ທ່າໃຫ້ເລືອກເອົາ.
ລູກຜູ້ໃດແລ້ວບັດນີ້?
ນີ້ ພາເຂົ້າມາເບິ່ງຢູ່ທາງໃນ ເພິ່ນມີຫຍັງແດ່ໃສ່ໃນກອງກະຖິນ. ຖອດເກີບກ່ອນແປັບໜຶ່ງ.
ເນາະ ພິທີເຮົາກະ
ມີເຂົ້າມາໂມ້ນຳ
ເອົາໂຕມັນ ເອົາແກ່ນຂອງ
ຫຍັງກໍເພິ່ນວ່ານີ້ຮະ ບໍ່ຈັກ. <laughs> ມີຮູບເປັດຮູບຫ່ານ ຫົງບໍ່ ຮູບຫົງບໍ່ ຫົງເນາະ ຫົງ. ອັນນີ້ກໍເປັນ ต้นเงิน ต้นเงินใหญ่เพิ่นก็เอาออกไปเลยเด้ เงินมีทั้งเงินกีบเงินบาท มีพัดลม มีหมอน มีเสื่อ แล้วก็หลายอย่างนะ นี่ มีผ้าไตร มีเทียน เทียนก็เอามาถวายได้ เป็นญาติพี่น้องแล้วมาซอยกันนี่ครับ มารวมโตอยู่หม่องเดียวนี่ มาซอยกัน เอามาปา เอามาต่อยอดบอกเพิ่นว่า นี่มะพร้าว มะพร้าวน้อย มะพร้าวใหญ่ กล้วย นี่ กล้วยสุก กล้วยดิบ เอาเบิด เอาได้เบิดนะ
ใส่เงินหลายๆ เป็นงาม
กล้วย แล้วก็มีขันบักเบงพร้อมนะ ขันบักเบง งาม ขันบักเบง
บุญเห็นญาติโยมดีใจก็เป็นบุญแล้ว พอใจ
นั่น โอ้ เพิ่นลงไปแห่แล้วนะ โอ้ ลงไปเลย เพิ่นลงไปเลย
พวกบ่ได้ลงก็มาอยู่ศาลาเด้อ บัดนี้เด้อ เป่าทั้งนั้นนำ
เอาน้ำมาประกอบส่วนนำก็ได้ ท่านใดที่มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน นี่ จักอยู่ฮ่มบกนี่บ่ หรือว่าอยู่พุ้น
ผู้ละพัน 2,000 เกิดชาติหน้าจะมีพี่มีน้องหลายเนาะพ่อเนาะ เออ อีบอก
วัดป่า
นี่ก็มา
ท่านที่มีจิตใจใสศรัทธาอยากประกอบส่วนอยากหยังก็ประกอบส่วนได้นะ ติดต่อผ่านบ่าวอาทิตย์เลย นี่ เป็นสะพานบุญให้ โอ้ อยากมืดเลยเด้อทางนั้น
สองแบบก็ได้
บุญใหญ่ปีหนึ่งมีครั้งเดียว ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพ ทอดถวายผ้ากฐิน นี่ ป้ายเพิ่น ไป ลงพุ้นแหละ ลงไปแห่อยู่นำกันพุ้นแหละ
มานั่งทานดีๆ มาจาก
เพิ่นไปถ่าหลาย หลายคนนะ อันนี้เด้ อันนี้เอาไปก็ได้ แนวแห่ <laughs> แต่ละคนต้องมีอันนี้ ถือ เป็นคือไม้หีบปิ้งปลา <laughs> แต่ว่าหนีบเงิน <coughs> โอ้ การแห่กฐินนี่เพิ่นว่าให้ย่างเป็นคู่เด้ ย่างเป็นระเบียบว่าซั่น บ่ได้ว่าไผอยากย่างแบบใดก็ย่างนะ ลองเบิ่ง สิเป็นระเบียบคือเว้าอยู่บ่ วัดป่า ทางนี้ ทางด้านแม่ครัวทางนี้ แนวอยู่แนวกินเอาลงมาเฮ็ดอยู่ลุ่มพี้ได๋ ลงมาลุ่มเบิด ลงมาปาอยู่ลุ่ม แนวอยู่แนวกินมาเฮ็ดอยู่ลุ่ม เพิ่นบ่ให้ไปสนกับหม่องทอดกฐินเด้ หม่องยาคูเพิ่นปฏิบัติธรรมเมื่อคืน เบิดคืน คือสิยังเหิง เอ้า บัดแล้วมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมใหม่ก่อน ส่ำนี้ก่อน บัดนี้ ย่านยังเหิงนะ ซ้ำสิได้อันนั้น